เปิดสถานที่แต่งงานของหมากปริญและคิมเบอร์ลี่ประกาศข่าวดีหลังจากรอมานาน เก้า เดือนค่ะสำหรับนางเอกสาวเจ้าเสน่ห์คิมเบอร์ลี่และแฟนหนุ่มนั้นนะคะ หลังจากที่ขอแต่งงานที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่ามกลางความยินดีของคนในครอบครัวตลอดจนเพื่อนๆคนรอบข้าง รวมถึงแฟนๆที่ทราบข่าวเป็นอย่างดีค่ะ ทั้งนี้หลังจากผ่านไปแล้วกว่า เก้า เดือน แฟนๆเองก็รอลุ้นอยู่เหมือนกันนะคะ จากข่าวดีของทั้งคู่ ล่าสุดบ่าวสาวได้ฤกษ์แล้วเลยค่ะ เผยว่างานนี้นั้นจะจัดขึ้นกันที่ เบนแบ็กบิวตี้โปรตีน คือได้มีการเปิดเผยว่าได้ฤกษ์งามเรียบร้อย เอาจริงๆก็คือมีสองงานที่ต่างประเทศที่หนึ่งครับ แล้วก็ที่ไทยเราที่หนึ่งครับ ช่วงเดือนกันยายนและพฤศจิกายน จริงๆเนี่ยจัดต่างประเทศเพราะญาติของน้องเองก็อยู่ในนั้นแทบทั้งนั้นเลย การเดินทางก็เลยง่าย พองานเสร็จปุ๊บเราก็อาจจะไปเที่ยวต่อ ส่วนจะจัดที่ไหนก่อนเดี๋ยวรอครับ ตอนนี้ความพร้อมในเรื่องการเตรียมงานก็เยอะครับ จ่ายตังไปแล้วยกเลิกไม่ได้ ต่างประเทศเป็นสถานที่ที่จองยากมาก ที่ไม่ได้มาออกอีเวนต์ก็เพราะว่านี่แหละครับ ทำหลังบ้านอยู่ เตรียมงานอยู่ครับ ถามว่ากังวลอะไรไหม จริงๆไม่มีหรอกครับ ตัวผมอะไรก็ได้ แต่ความเป็นผู้หญิงของน้อง ผมว่าเขาก็ต้องการให้งานสมบูรณ์ที่สุดในทุกๆด้าน ทั้งการเดินทางที่พักอาหาร ปีนี้คงต้องบินบ่อยมาก เพื่อไปดูสถานที่ในการเตรียมงาน ถามว่าเราตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นสิครับ แต่เราก็ให้เขาเป็นคนตัดสินใจ เขาอยากได้อะไรให้เขาดูดีกว่า เพราะเขาตัดสินใจดีกว่าผม ชุดเจ้าสาวเนี่ยมีหลายชุด ชุดเจ้าบ่าวเองก็ต้องหลายชุดตามครับ ก็ต้องตามกันครับ เราเองจะน้อยหน้ากันได้ที่ไหน ไม่ได้หรอกครับ อาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าก็ต้องดูดีครับ มันต้องสนุกมาก ชุดได้มาแล้ว แต่ก็ยังอยู่ที่น้องว่าจะเอากี่ชุด แล้วก็ค่อยหาเพิ่ม แต่เรามีลิสต์ไว้แล้ว ตอนนี้ก็มีประมาณสี่ชุดเอง น้อยมาก เรามีสองงาน ก็คือแบบว่าไม่มีทะเลาะกันเลยครับ เพราะเราตามใจเขาทุกอย่าง อย่างที่บอกเขาเราเองเนี่ยต้องดูดีที่สุดในวันนั้น จริงๆ คงไม่ต้องมีอะไรมาก เพราะเราสองคนดูแลตัวเองในระดับหนึ่งแล้ว และพอใกล้ถึงเวลาเราก็ดูแลให้มากขึ้นอีก เดี๋ยวจะต้องบินไปถ่ายพรีเวดดิ้งอีก ขอไม่บอกที่ไหน เพราะว่าเราอยากให้มันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ด้วยครับ คือคิดไว้เยอะมากเลยว่าจะไปที่ไหน ตอนนี้กำลังเคลียร์งาน เคลียร์ละครใกล้จะปิดเดือนมีนาคมนี้แล้ว น้องก็จะปิดกุมภาพันธ์ หลังจากนั้นก็เป็นช่วงที่เราต้องบินไปเตรียมงานและทำหน้าที่ครับ ปีนี้เนี่ยอาจเป็นปีที่ต้องเดินทางบ่อย เป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ค่ะ